ดังๆให้กับ Maknae Cosmetics หนึ่งที โอ้ว้าว คิดถึงพวกคุณจังเลยฮะบ้านนี้บ้านต้าอู๋ออฟโรดน่ารักเสมอเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มครับผมวีนะครับ แล้วก็ Do we have Interfan here? Please show me your hand. Do we have Interfan? Okay. What about this side? โอเคอ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ วีขอเป็นตัวแทนของ Maknae Cosmetics ครับ มาต้อนรับแฟนคลับของต้าอู๋ออฟโรดนะครับ ทุกคนเลยรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็ผู้บริหารในวันนี้ด้วยนะครับ Welcome to all the lucky fans of Maknae Cosmetics and supporter of ต้าอู๋ and Off-road who joined us today. วันนี้ครับเราเนี่ยเนรมิตสถานที่แห่งนี้ให้กลายเป็นนี่คืออะไรฮะ นี่คือใครฮะ รู้จักกันไหม Do you know him? Do you know him? Do you know the name? The name โพอะไรโพไซดอนอุ้ยมีเสียงเด็กน้อยด้วย เสียงเด็กน้อย ใครเป็นเด็กน้อยคนสวยเลยยกมือหน่อยได้ไหม เอ้ย ทราบไหมครับว่าสองเจ้ามหาสมุทรนี้ชื่อว่าอะไร Do you know the name of Prince of the Ocean? Call it out. Perfect. ปรบมือให้ตัวเองครับ Give it up for yourself. น่ารักมากทุกคนอุ้ยวันนี้มีพลังเยอะนะ วันนี้ใช้ได้นะ ชั่วโมงครึ่งตรงนี้เอาให้สนุกเต็มที่กันไปเลยวันนี้ขอให้รับความสุขกลับบ้านกันไปเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็บางคนอยู่ที่บ้านไม่มีโอกาสได้มารับความสุขแบบทุกๆท่านตรงนี้ แบ่งปันเขาได้นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่ง ผมเป็นพิธีกรที่ไม่สามารถไปร่วมงานกับพวกคุณได้ แต่ผมก็สามารถเสพความสุขแบบพวกคุณได้ผ่านโซเชียลมีเดียนี่แหละนะ Then we have two hashtag นะ Please publish and share the moment that you enjoy in this entire event. The first one อันแรก hashtag คือ hashtag Maknae X ต้าอู๋ Off-road Fan Meet นะครับ แล้วก็ and the second one is #WonderstheSeaFanMeet ดังนั้นฝาก2 hashtag นี้ภาพนิ่งก็เลิศเคลื่อนไหวก็ปัง โอเคไหมแล้วเดี๋ยวจะไปย้อนดูกันได้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอเช็คกับทีมงานหน่อย ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าสมุทรของเราทั้งสองคนเนี่ยเขาพร้อมหรือยัง Let me check with the staff that do are two of the Prince of the Ocean are ready or not? โอเค
พร้อมกันครับทุกคน
พวกเราพร้อมกันมากเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวอะไรพี่ คนรอเราอยู่นะ
รู้แล้วพี่ขอก่อนได้ไหม
อ๋อ
จะได้ perfect ที่สุดไง
เติมเหรอ
อืม
ผมเติมให้พี่ด้วยอ่ะเอาของพี่มา
อ่ะอันนี้นี่ อืมขอบคุณนะที่เอามันให้เซรั่ม cushion มาให้ ตบแรงเลยเลย อืม
ไปรอแล้ว
อืม
ไปลุยกันครับเจอกันครับทุกคน
เจอกันครับ
Energy มาต้อนรับเขาเลยออฟโรดต้าอู๋ต้าอู๋ออฟโรด
ฮัลโหล สวัสดีครับ ไหนขอเสียงหน่อยแล้ว มา ก็เคยได้ยินใครใครเขาพูดกัน ใจความสำคัญของคำว่าความรัก เป็นเรื่องยากเกินเข้าใจรักคืออะไร ไม่มีใครตอบได้เลย
ทำไมไม่รู้โชคดีขนาดไหนที่วันนี้ฉันมีเธออยู่ตรงนี้เชื่อในรักที่ฉันมีเพราะเธอคนนี้ขอบคุณที่ทำให้ฉันอยู่ทุกที
ไป แต่วันนี้ ที่ฉันได้เจอเธอ ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอเธอเองไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจว่าคำว่ารักไม่ได้ยากเกินไป ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอเธอมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับทุกคน ไอ้เงือกน้อย ทำไมไม่รู้โชคดีขนาดไหน ที่วันนี้ฉันมีเธออยู่ตรงนี้ เชื่อในรักที่ฉันมีเพราะเธอคนนี้ขอบคุณที่จับมือฉันทุกที ยังไงต้าอู
แต่วันนี้ที่ฉันได้เจอเธอ
ฉันได้เจอเธอ
ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอเธอเองไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจคำว่ารักไม่ได้ยากเกินไป
ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอเธอมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย
โอ้โห
ก็รักไม่ยากเลยโอ้
ช่วยกันร้องหน่อยมาแค่ได้รักเธอเธอมา
เรื่องง่ายๆ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย ไม่เคยจะเข้าใจว่าคำที่รักมันคืออะไร แต่ฉันเองก็เพิ่งจะเข้าใจตั้งแต่เธอได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ไง มันทำให้ทุกวันมันพิเศษจนฉันไม่อาจปฏิเสธก็เพราะเธอที่เป็นเธอ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย
Please make some noise!